โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาลทวะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับการพยากรณ์ทายกันวันต่อวันประจำวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่า คนที่เกิดวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นั้น แต่ละคนจะเจอเจอเรื่องราวแบบไหนกันบ้าง เราก็มาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ โดยที่เรามาเริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์กันก่อนดีกว่า สิ่งที่คนเกิดวันอาทิตย์จะได้เจอเจอนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งจะให้ผลดีในระยะหลัง การสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่นั้น แค่เริ่มคิดเราก็จะดูเป็นคนบ้าในสายตาคนอื่นแล้ว แถมขณะลงมือทำก็จะได้รับความดูหมิ่นดูแคลน หรือถ้าหากว่าไม่รุนแรงขนาดนั้นก็จะกลายเป็นการไม่ได้รับความสนับสนุนตลอดเส้นทางเดินของเรา แต่ปลายทางนั้นจะให้ผลลัพธ์ให้รางวัลที่คุ้มค่าแก่การทุ่มเทระยะยาวของเราในอนาคตอย่างแน่นอน ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันจันทร์กันนะครับ สิ่งที่คนเกิดวันจันทร์จะเจอนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการปักหลักตัวเองลงไปกับเรื่องราวใหม่ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ยังเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้อีกมาก การปักหลักลงไปนั้นเป็นการปักหลักเพื่อเรียนรู้ เพิ่มความรู้เพิ่มประสบการณ์ให้แก่ตัวเอง เราจะไม่ปักหลักลงไปในสิ่งที่เรามั่นใจ หรือสิ่งที่เรารู้อย่างดีแล้ว เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ความปรารถนาอยู่ที่เป้าหมายของเรามากกว่าความถนัดหรือความสามารถของเราในตอนนี้นั่นเอง ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันอังคารกันนะครับ สิ่งที่คนเกิดวันอังคารจะเจอนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการคิดเพื่อปกป้องตัวเอง การคิดเพื่อป้องกันตัวเองจากผู้อื่น แน่นอนว่าถ้าหากว่าเป็นคำเตือนก็คงจะต้องเตือนว่ามันอาจจะมีคนมาประสงค์มุ่งร้ายต่อเราได้ การคิดในแง่ลบในวันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่ทำแล้วเกิดผลดีเพราะว่ามันเป็นความรอบคอบมากกว่าความขี้ระแวงเกินเหตุ เมื่อเราทำตัวป้องกันเหตุในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริง มันก็จะไม่ได้ดูแปลกตาอะไร อีกซ้ำยังจะเป็นเรื่องดีต่อตัวเองด้วยซ้ำ ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันพุธกันนะครับ สิ่งที่คนเกิดวันพุธจะเจอนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การเอาชนะอุปสรรคได้ ซึ่งแน่นอนว่าการเอาชนะอุปสรรคได้นั้น บางคนก็เอาชนะจนสุดท้ายไม่เหลืออะไรเลย จนชัยชนะนั้นไร้ค่า แต่คนที่เกิดวันศุกร์นั้น วันศุกร์บ้าบออะไรล่ะ วันพุธสิ พูดซะเพลิน คนที่เกิดวันพุธนั้น ชัยชนะที่เขาจะได้รับเป็นเรื่องราวที่ให้ผลดีแก่ตัวเขาเอง มันจะทำให้เราเกิดความสุขเล็กๆน้อยๆขึ้นมา แต่เราก็ตระหนักรู้ได้เหมือนกันว่า เส้นทางที่อยู่หลังจากนี้นั้น มันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องราวที่เราจะต้องเจอเจอ เป็นเรื่องราวที่ยังอยู่อีกไกลมากนักในอนาคตนั่นเอง ต่อมาคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ สิ่งที่คนเกิดวันพฤหัสจะเจอเจอนั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการพบปะผู้คนเก่าๆ ถ้าหากว่ามีการสนทนากับบุคคลที่เคยคุยกันเคยมีปฏิสัมพันธ์กันมานานแล้ว ก็จะเป็นเรื่องราวที่ดีในช่วงนี้ เราจะช่วยเหลือเขาได้ในบางอย่าง และเขาก็จะช่วยเหลือเราได้ในบางเรื่อง เพราะฉะนั้นลองมองหาคนพวกนี้ไว้ในช่วงนี้ มันจะทำให้มันมีการเกื้อหนุนกันและเกิดเป็นสิ่งดีๆต่อกันมากกว่าคนที่เจอกันเป็นประจำปัจจุบันหรือคนที่วางแผนไว้เผื่ออนาคตนั่นเอง ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันศุกร์กันนะครับ สิ่งที่คนเกิดวันศุกร์จะเจอนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความตาย ความสิ้นสุดเรื่องราวบางอย่างของเรา แน่นอนว่าความตายนั้นเรื่องใหญ่ที่สุดก็คงจะเป็นชีวิตของเรา แต่แน่นอนว่าความตายก็เกิดได้กับหลายอย่าง ความตายอาจจะเกิดขึ้นกับอวัยวะของเรา บางครั้งก็ตัดเล็บ บางครั้งก็ขนร่วง นั่นก็คือความตายที่เกิดขึ้นรอบตัวเราเป็นประจำ สิ่งที่เป็นใจความของความตายนั้นคือ มันจะไม่มีทางหวนกลับมา และมันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน เพราะฉะนั้น เราไม่สามารถเตรียมตัวอะไรก่อนหน้านั้นได้ และเราจะต้องทำใจเมื่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นกระทันหัน และหวนกลับมาไม่ได้นั้นเกิดขึ้นไปแล้วนั่นเอง ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันเสาร์กันนะครับ เป็นราศี เอ้ย เป็นวันเกิดสุดท้ายแล้ว วันนี้พูดผิดเยอะเนาะ สิ่งที่คนเกิดวันเสาร์จะเจอเจอนั้นเป็นเรื่องราวของความสิ้นหวัง ความหาทางออกไม่ได้ แล้วก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้น การปล่อยมันไว้อย่างนั้นจะทำให้ปัญหามันหายไปไหม ก็ไม่ แต่สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุด ก็คือทำได้อย่างนั้นแหละ แน่นอนว่าเวลาเราเจอปัญหาที่เราแก้ปัญหาไม่ได้นั้น การพยายามลองผิดลองถูก หรือหาหนทางที่เราไม่แน่ใจ มันอาจจะเกิดเป็นผลร้ายต่อเรามากกว่า ซึ่งแน่นอนคำเตือนนี้ก็บอกไว้เช่นนั้น ถ้าหากเราปล่อยให้ตัวเองโดน หรือปล่อยให้ปัญหานั้นมันเกิด มันก็จะเกิดแค่เท่าที่ปัญหานั้นควรจะเกิด ไม่บานปลายออกไป ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์ทายกันวันต่อวันประจำวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แต่ละคนจะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้างก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือทาง Facebook นะครับ สุดท้ายวันนี้ก็ขอฝากให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีสติ พร้อมทั้งกด Like กด Share กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ไว้ด้วยนะครับ จะได้มารับฟังคำพยากรณ์กันในทุกๆวันเนาะ สุดท้ายวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ละครับ ทีมงานตาณฑวะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ